เมืองทองต่อสัญญาสองแข้งบราซิลจนจบฤดูกาล สองแข้งบราซิลตัวหลักตัดสินใจต่อสัญญากิเลนผยองไปจนจบฤดูกาล 2020-2021 เรียบร้อยแล้ว เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกไทยลีก 1 บรรลุข้อตกลงขยายสัญญากับลูคัส โฮชากองหลังและวิลเลี่ยน ป๊อปป์ ปีกชาวบราซิล ออกไปจนจบฤดูกาลโตโยต้าไทยลีก 2020-2021 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วิลเลี่ยน ป๊อปป์แนวรุกวัย 26 ปี กลับมาโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในยุคของมาริโอ ยูรอฟกี้ เมื่อยิงไปแล้ว 4 ประตู แต่ก่อนหน้านี้ก็ตกเป็นข่าวว่าอาจไม่ต่อสัญญากับทีมออกไป อย่างไรก็ตามล่าสุด ตัดสินใจต่อสัญญากับต้นสังกัดยาวจนจบฤดูกาล เช่นเดียวกับรายของลูคัส โฮชากองหลังวัย 25 ปี ที่เพิ่งช่วยกิเลนผยองชนะ บีจี ปทุม ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมช้าง FA คัพเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทั้งนี้โปรแกรมต่อไปของ เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ด เตรียมเปิดบ้านพบกับ พีที ประจวบ ในโตโยต้าไทยลีก 2020 นัดที่ 4 วันที่ 11 ธันวาคมนี้ ที่ SCG Stadium เวลา 18:30 น.